เราห่อชีสไว้นะคะ ก็จะเป็นหมูสามชั้นสไลด์ห่อชีสนะคะ อกไก่สไลด์ห่อชีส ดูสิคะ ชีสเริ่มออกมานิดนึงแล้ว นี่นะคะ ชีส สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนักชิมในตำนานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำในเมนูไก่ห่อชีสชุบแป้งทอด แล้วก็สามชั้นห่อชีสชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ปีกไก่ทอดแบบแกะกระดูกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะก็จะมีหมูสามชั้นสไลด์นะคะ อกไก่สไลด์นะคะ แล้วก็จะมีปีกไก่ที่เป็นปีกไก่ชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ เรามาเลาะกระดูกออกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ ไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ทำเมนูหมูสามชั้นสไลด์ห่อชีสก่อนนะคะ ขนาดใหญ่หน่อยเราก็เอาแค่สองชิ้น แต่นี้ก็เราจะเอาประมาณสัก นี้เราก็จะใช้ประมาณสักสองชิ้น เราต้องการกี่ชิ้นเราก็ทำตามความชอบเลยนะคะ เทไปเลยนะคะค่ะ นี่ก็จะเป็นที่เราห่อชีสไว้นะคะ ก็จะเป็นหมูสามชั้นสไลด์ห่อชีสนะคะ อกไก่สไลด์ห่อชีส อันนี้จะเป็นส่วนเพิ่มเติมค่ะ ที่เราจะมาทอดเพิ่มกินกับตัวสองตัวนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูการทอดกันเลยค่ะ เดี๋ยวทอดนะคะ เราก็จะเอาไปชุบกับแป้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะจากนั้นก็มาชุบกับเกล็ดขนมปังอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปตั้งกระทะเตรียมรอก่อนเลยนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ ให้ท่วมกับ อย่างแรกนะคะ หมูที่เราหั่นแล้วนะคะ ก็เอามาชุบกับแป้งค่ะ ทำเบาๆนะคะตัวที่เราห่อไว้ หมูที่เราห่อไว้มันจะแตกนะคะ พยายาม นั้นนะคะ ก็เอาตัวนี้ มาคลุกกับเกล็ดขนมปังค่ะ เอาเกล็ดขนมปังโรยทับอีกทีนึงนะคะ ให้ให้มันเกาะกับ หมูที่เราจะเอาลงไปทอดนะคะ นี่นะคะจะเป็นไก่ที่เราห่อไก่กับหมูนะคะ ที่เราห่อชีสแล้วก็ชุบด้วยเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงทอดกันนะคะ ไก่เราลงไปได้เลยค่ะ เหลืองแล้วเราค่อยพลิกนะคะ ดูสิคะชีส เริ่มออกมานิดนึงแล้ว แล้วก็ค่อยๆ เวลาพลิกก็ค่อยๆพลิกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเหลืองเหลืองได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ดูชีสเราสิชีสแท้ออกมาเลย
วันนี้เราก็จะ มาทำเมนูเสริมนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ เพิ่มชีสเข้าไป ตีเพื่อผสมกับขนมปัง ไก่ชีสนะครับ ชีสเยิ้มๆ
นี่นะคะ ทอดเสร็จแล้ว แล้วทำไง ทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเราจะทำไก่ทอดขนมปัง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไข่ไก่ผสานนะครับ โดยเอาไก่ทอดเมื่อสักครู่นี้ มาเรียง อ่า แล้วก็ ประกบไป ใช้มือเรา บีบบีบบีบนะครับ ให้มันเชื่อมติดกัน ครับ เราจะทอดไฟแรงนะครับ เพราะว่า ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ เหลือแค่ขนมปัง ตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะครับ นี่นะครับ เราก็ทอดให้มันกรอบนะครับ เหลืองสวย เราก็ได้ ขนมปัง ไข่ขาวชีสนะครับ แล้วก็ขนมปังกรอบไส้ไก่ทอด เราจะผ่าข้างในให้ดู นี่นะครับ ไส้ไก่ทอดนะครับ เราจะใส่ชีสเข้าไปก็ได้นะครับ นี่นะครับ เอาไปกินมื้อเช้า
นี่นะคะ ชีสทะลักออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ ชีส อืม อร่อยมากเลยค่ะ ชีสแบบเยิ้มๆ เต็มคำค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอตัวไปกินก่อนนะคะคนฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อไปค่ะ ก็วันนี้ขอตัวไปทานก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มันจะกรอบไหมขนมปัง
ก็ ไม่ขนาดนั้นอันนี้ไม่ไหม้ไม่ไหม้แค่ เหลืองเหลืองเข้ม
โอเคเดี๋ยวเมนูนี้เราทำให้จูนกินนะครับ
ไม่ใช่นะ
ไข่เกิน ใส่ไปให้หมดเลย ไม่พอ
เอาเอาพอดีไหมคะ มันเลยนะ <laughs> แค่สองชิ้นก็พอแล้วมั้ง